ขวัญใจกองถ่ายเบลล่าโชว์สเต็ปโยกมันมันเมื่อกองถ่ายพรหมลิขิตอยู่ใกล้งานบวช ออนแอร์ให้ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องพรหมหมลิขิตภาคต่อของละครเรื่อง บุพเพสันนิวาสแน่นอนว่าออนแอร์เพียงแค่สองตอนแต่กระแสตอบรับดีมาก ทั้งยอดดูออนไลน์และเรตติ้งถล่มสุดๆล่าสุด ติ๊กต็อก ชาโมไมเพียได้ออกมาโพสต์คลิปน่ารักๆของเบลล่าระหว่างรอเข้าฉากถ่ายละครพรหมแหมลิขิต โดยตอนนี้เบลล่ารับบทเป็นพุดตานระหว่างที่กำลังต่อบทกลับได้เสียงเสียงดนตรีเหนาคงานบวช เบลล่าจึงได้โชว์สเต็ปเต้นเบาๆตามเสียงเพลงมันๆ เบื้องหลังพรหมลิขิตจอยหมดไม่สนงานบวชใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบลล่ารานีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบลลาแคมเปญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองถ่ายละคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตกองถ่าย